และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
โดยขบวนแรกจะเป็นขบวนเครื่องสักการะบูชา เพื่อถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะได้เคลื่อนนำขบวนไปบนทางเดินราชพฤกษ์วิถีครับ กราบนิมนต์ครับ โดยในตอนนี้นะครับเป็นขบวน แห่อัญเชิญเครื่องสักการะบูชาเพื่อถวายแด่องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะได้เคลื่อนนำขบวน ซึ่งตรงกับช่วงสิ้นสุดการอยู่จำพรรษาเป็นเวลา3 เดือนของภิกษุสงฆ์ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้พอดีในทุกๆปี พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะถือเอาวันนี้เป็นวันสำคัญ จะร่วมกันทำบุญตักบาตร โดยจัดพิธีเป็นพิเศษกว่าการทำบุญตักบาตรทั่วไป เรียกว่าการตักบาตรครั้งนี้ว่าตักบาตรเทโว หรือการถวายบาตรพระภิกษุ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และเป็นการทำบุญทำกุศล อุทิศให้แก่บรรพบุรุษ บิดามารดา ญาติพี่น้องที่ล่วง
แล้วเสด็จกลับลงมายังโลกมนุษย์ในวันแรม1ค่ำเดือน 11 เมื่อเหล่าเทพบุตรเทพธิดาเทวดานางฟ้า มนุษย์ภูตผีปีศาจ เหตุการณ์การเสด็จกลับลงมายังโลกมนุษย์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือข้าวมัทุปายาตหรือข้าวทิพย์นะคะ หรือข้าวที่กวนด้วยน้ำผึ้ง โดยข้าวทิพย์นี้จะประกอบพิธีกวนขึ้นในวันขึ้น15ค่ำเดือน11ก่อนวันออกพรรษา1วัน โดยจะต้องให้เด็กหญิงที่ยังไม่มีประจำเดือน 4 คนทำหน้าที่กวนข้าวทิพย์ การกวนข้าวทิพย์นี้ตามตำนานความเชื่อกล่าวไว้ว่า นางสุชาดาเป็นผู้ริเริ่มการปลูกข้าวมธุปายาส
ผู้ทรงสมโภคธรรม ปฏิบัติสามทรงความดีของผู้ปฏิบัติ ที่ผ่านมา พระภิกษุสามเณรรับบิณฑบาต ได้รับตักบาตรเป็นประเพณีพุทธศาสนิกชน
การนำเอาอาหารมาตักบาตรเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่นั้นมาการตักบาตรจึงถือเป็นประเพณีมาจนถึงบัดนี้